สวัสดีครับผมแดงมาเลยนะวันนี้ผมก็จะมาเพียงแค่อัปเดตข่าวสารของทางทีมลิเวอร์พูลนะกับการเลาะดาวรุ่งตัวยืมลิเวอร์พูลใครมีแววได้ไปต่อนะ ก็มาดูกันเลยนะว่าสิบสามคนนะครับผมว่าใครจะมีแววได้ไปต่อกันบ้างพูดถึงของไทเลอร์มอร์ตันกันบ้างเจ้าเด็กที่ก้าวขึ้นมาเล่นทีมชาติชุดใหญ่ตั้งแต่ปีก่อนแต่ซีซั่นนี้ด้วยความอัดแน่นตรงกลางและมีสเตฟานบานเซติสขึ้นมาทำให้เขาถูกปล่อยให้แบล็กเบิร์นโรเวอร์ไปใช้งานนะ มอร์ตันเป็นดาวรุ่งหงแดงรายที่สามแล้วนะครับที่สโมสรให้ไปเพิ่มพูลเลเวลที่อีสต์วูดพาร์คต่อจากเลตันคาร์กสันนะและฮาวิเอลเลียตอย่างไรก็ตามนะครับตอนแรกดูเหมือนเป็นฤดูกาลที่ค่อนข้างอารมณ์ผสมผสานปนเปเพราะมอร์ตันถูกเป็นแฟนโรเวอร์อาจจะทำผลงานน่าผิดหวังเหมือนที่พวกเขาเคยมีประสบการณ์ไม่กี่ครั้งที่ทีมยืมตัวคาร์กสันมีเพียงเท่านั้นแฟนๆโรเวอร์ส่วนหนึ่งยังเกรงว่าเป็นการปิดกั้นโอกาสเด็กดาวรุ่งที่เติบโตมากับสโมสรแต่พวกเขาคงลืมไปแล้วเหมือนกันว่าเอเลียตก็เป็นคนที่ทำผลงานกับแบล็กเบิร์นได้ดีแต่กลับไม่มีใครเอาไปเปรียบเทียบถึงตอนนี้มอร์ตันลงเล่นให้กับทีมแชมเปี้ยนชิพไปแล้ว สี่สิบ เกมและในช่วงซัมเมอร์เขาก็กลับมายิงลิเวอร์พูลเพื่อตัดสินใจอีกทีว่าจะเล่นกับหงแดงชุดใหญ่หรือจะถูกปล่อยยืมตัวอีกรอบนะคนต่อมาก็เป็นทางด้านของคอนเนอร์แบดลีย์นะที่เป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่มีโอกาสได้สัมผัสเหรียญรางวัลเพราะโบตันวันเดอร์เลอร์นะที่เขาไปอยู่ด้วยนั้นเข้าชิงชนะเลิศรายการ อี เอฟ แอล Trophy กับพีมัสอาไกนะดาวรุ่งรายนี้ปีก่อนได้ลงเล่นกับลิเวอร์พูลไปถึงห้านัดแต่หลังจากการมาของคาวินแรมซี่การย้ายออกแบบยืมตัวเป็นทางออกที่ดีที่สุดเพื่อการลงสนามแบบต่อเนื่องนะผลงานของแบดลี่ไม่ขี้เลี้ยวขี้เหร่เลยสักนิดเขาเป็นกำลังสำคัญของเดอะทรอตเตอร์ในการลุ้นเลื่อนขั้นสู่แชมเปี้ยนชิพ สี่สิบสาม นัดทำไปหกประตูหกแอสซิสต์เป็นตัวเลขที่ดีเลยทีเดียวกับผู้เล่นหลายตำแหน่งแบ็คขวาและได้รับคำชมจากเอียนอีวัตผู้จัดการทีมโบตันว่าเหมือนฟองน้ำที่พร้อมซึมซับการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองขึ้นส่วนอนาคตกับลิเวอร์พูลนะคาดว่าแบดลี่น่าจะได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่ในช่วงพรีซีซั่นและถ้าหากถูกปล่อยยืมตัวอีกรอบลีกที่สูงกว่าแชมเปี้ยนชิพน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับต่อมาก็จะเป็นทางด้านของเลตันคาร์กสันกันบ้างไม่ใช่การยืมตัวที่ดีของแบ็กเบิร์นเมื่อปีก่อนแต่ตอนนี้เขากำลังเฉิดฉายในสกอตแลนด์กับอเบอร์ดินนะครับอย่างไรก็ตามนะโอกาสที่เขาจะก้าวขึ้นมาเล่นกับลิเวอร์พูลชุดใหญ่ได้นั้นเป็นเรื่องยากที่จะเกิดขึ้นซึ่งทางออกคือการได้กลับไปเล่นที่อเบอร์ดินที่เขาโดดเด่นและน่าจะมีความสุขที่ได้ลงเล่นนะคนต่อไปก็จะเป็นทางด้านของเซฟฟันเดอร์เบิร์กนะทุกคนลืมชื่อนี้ไปแล้วหรือยังครับด้วยรูปร่างและความสามารถดูแววที่จะไปได้แบบรุ่งโรจน์แต่ด้วยจำนวนผู้เล่นตำแหน่งแนวรับที่กองอยู่ตรงหน้าทำให้การยืมตัวเป็นโอกาสที่ได้โชว์ฝีเท้านะซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลายทีมไม่น้อยที่ยื่นข้อเสนอยืมตัวไปใช้งานทั้งเบลลี่แบ็กเบิร์นซึ่งก่อนหน้านี้ฟันเดอร์เบิร์กได้ไปอยู่กับเปตันนอตเป็นเวลา สิบแปด เดือนก่อนสุดท้ายเขาอัปเกรดตัวเองไปเล่นในลีกสูงสุดเยอรมนีกับชาลเก้ศูนย์สี่นะสำหรับอนาคตกับลิเวอร์พูลแล้วเขาควรได้รับเลือกเป็นส่วนหนึ่งในการเตรียมทีมช่วงพรีซีซั่นแต่หากไม่มีโอกาสเช่นนั้นนะ การย้ายทีมแบบถาวรคงน่าจะดีที่สุดเพื่อเป็นเส้นทางอาชีพมาถึงรายของจาเรลคอนซากันบ้างนะที่ใช้เวลา แปดสิบ นาทีในเกม ยู ยี่สิบเอ็ด นัดเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อเดือนมกราคมทำให้แมวมองหลายคนสนใจหนึ่งในนั้นคือโจอี้บาตันผู้จัดการทีมบริสตอลโรเวอร์ที่ยื่นมือเข้ามาดึงเด็กวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ไปใช้งานในช่วงที่เหลือของฤดูกาลแต่เดิมแล้วนะคอนซาโดดเด่นบนแผงแนวรับในทีมอะคาเดมี่ลิเวอร์พูลเป็นกัปตันทีมชุด ยู สิบแปด และเป็นกัปตันทีมลงสนามนัดชิงชนะเลิศกับ เอฟ เอ Youth Cup เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะด้วยเรื่องอนาคตปีหน้ากับลิเวอร์พูลคงจะดีหากคอนซาได้ออกไปยืมตัวอีกครั้ง ในแบบใช้งานได้เต็มๆทั้งในฤดูกาลทั้งฤดูกาลและเขาเป็นนักเตะดาวรุ่งที่ทีมไม่ควรขายนะครับผมก็เมื่อปีซีซั่นก่อนลุคแซมเบิร์ตเดินทางเข้าร่วมทีมชุดใหญ่มาทัวร์เซาท์อีสเอเชียที่ประเทศไทยกับสิงคโปร์และต่อมาเขาเป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งโดดเด่นกับทีมอะคาเดมี่ทีมในซีซั่นนี้ก่อนจะได้ย้ายไปอยู่ทีมมานอตตอนเดือนมกราคมที่ผ่านมาเด็กหนุ่มวัย สิบแปด ปีที่เข้ามาอยู่กับลิเวอร์พูลตั้งแต่ หก ขวบเป็นหนึ่งในขุนพลชาติอังกฤษ ยู สิบเก้า ที่คว้าแชมป์ยูโรมาครองได้เมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วและภายใต้สีเสื้อคิมมานอตเขาลงเล่นไปแล้ว เจ็ด นัดนะครับซึ่งคำชมจากเดเล็กแม็กอินเนสผู้จัดการทีมคิมมานอตได้กล่าวว่า สามสิบหก ปีก่อนผมเล่นทีมชุดใหญ่ครั้งแรกและผมไม่ได้เล่นเก่งได้เท่าเขาเลย เขายอดเยี่ยมดูเหมือนเด็ก สิบสาม แต่เล่นได้อย่างกับอายุ สามสิบ เขามีความเป็นผู้ใหญ่เยือกเย็นกับการเล่นเกมรับของตัวเองการตัดสินใจเล่นกับบอลของเขาคือดีเอามากๆเลยล่ะส่วนอนาคตนะแซมเบิร์กก็ไม่ต่างกับแบดลี่สักเท่าไหร่นะครับที่ควรได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่ช่วงพรีซีซั่นที่จะมาถึงจากนั้นเขาควรได้รับการพัฒนาในทีม ยู ยี่สิบเอ็ด หรือออกไปอัปเกรดในรูปแบบยืมตัวอีกรอบในขณะที่แซมเบิร์กเติบโตในรูปแบบของการยืมตัวในรายการ อดัมลูอิสกลับมีทิศทางกลับกันเพราะรายหลังเจออาการบาดเจ็บแฮมสตริงเล่นงานจนทำให้ปิดเทอมทั้งฤดูกาลกับนิวพอร์ตเคาน์ตี้ไปแล้วเรียบร้อยลูอิสวัย ยี่สิบสาม ปีเป็นนักเตะริมเส้นทางด้านซ้ายมีผลงานทำหนึ่งประตูกับสามแอสซิสต์ในหกเกมหลังสุด น่าเสียดายที่โอกาสของเขากับลิเวอร์พูลไม่น่าเกิดขึ้นเนื่องจากด้วยสัญญากำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ซึ่งการแยกทางดูจะสมเหตุสมผลที่สุดและกองเชียร์นิวพอร์ตก็น่าจะพร้อมต้อนรับเขากลับไปเยือนยังถิ่นลอตนี่พาเลตอีกครั้งนะครับผมต่อมาช่วงครึ่งซีซั่น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ฟิลเดโอลูวัย ยี่สิบเอ็ด คือเครื่องผลิตสกอร์ชั้นดีบนเวทีลีกเวลกับเคนาฟอน เอฟ ซี ด้วยการซัดไปเจ็ดประตูจากสิบเกมที่ได้ลงสนามดาวรุ่งผู้มีถิ่นกำเนิดที่ลิเวอร์พูลสร้างความน่าประทับใจมากทีเดียวจนกระทั่งลิเวอร์พูลต่อยอดให้โอลูด้วยการเรียกตัวคืนกลับมาปล่อยให้ไปฮาลิเฟกทาวน์ทีมระดับเนชั่นลีกอังกฤษอย่างไรก็ตามนะประตูที่เคยไหลมาเทมากับทีมก่อนกลับหายจ่อยเป็นศูนย์ทั้งหมดที่ได้ลงเล่นไปเก้าเกมแต่จำนวนเก้าเกมนั้นโอลุกได้ลงเพียงแค่แค่สามเกม การได้ลงเล่นต่อเนื่องสม่ำเสมอควรเป็นโอกาสของเขาซึ่งการออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์อีกหนึ่งหนก็คงไม่ได้แย่อะไรสำหรับเด็กหนุ่มรายนี้นะครับต่อมาเลยอีกคนหนึ่งหลายคนคงลืมไปแล้วว่าลิเวอร์พูลมีชื่อแอนเดอร์สัน อาโรโยดาวเตะโคลอมเบีย เป็นนักเตะของทีม เพราะเวลาส่วนใหญ่ที่ใช้ไปคือปล่อยให้ทีมอื่นใช้งานโดยตลอด นับตั้งแต่ย้ายมาเมื่อปี สองพันสิบแปด มายอร์กาเกนมาลาดา โบเลสลาฟ ซาลามังกาจนถึงเดปอร์ติโบอาราเบสทีมล่าสุดเป็นจำนวน หก จาก สี่ ปีที่ต้องระหกระเหินหาที่เล่นเพราะใบอนุญาต การทำงานในเกาะอังกฤษยังไม่ผ่านเกณฑ์อาโรโยเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีกแค่สองปีนี่คงเป็นเวลาที่ดีที่เขาจะได้ไปหาทีมใหม่แบบเต็มตัวได้สักทีนะครับผมอีกคนเดอะคอปหลงลืมไปแล้วนั่นก็คือพอลกัสเซลที่เคยเป็นดาวโรจน์ในทีมชุดแชมป์ เอฟ เอ ยูธคัพ สองพันสิบเก้า ด้วยผลงาน ยี่สิบแปด ประตูในปีดังกล่าวแต่ด้วยโชคชะตาที่ไม่เป็นใจกาเซลประสบปัญหาบาดเจ็บสาหัสจนไม่สามารถพัฒนาฝีเท้าของตัวเองให้ดีมากกว่าเดิมได้เรื่องการไปต่อกับลิเวอร์พูลคงลืมไปได้เลยสัญญาที่กำลังจะหมดลงในซัมเมอร์นี้ถึงเวลาแล้วที่ทั้งสองฝ่ายจะได้แยกทางกันส่วนทางด้านของแจ็คแบนตามรอยเท้าของลีดวิลเลียมในการเข้าร่วมทีมคิดเดอร์มินสเตอร์ผลงานการเล่นที่นี่เข้าท่าไม่น้อยเลยเมื่อเขามีส่วนร่วมกับทีม ยี่สิบห้า เกมจาก สามสิบห้า เกมจนทำได้รับคำชมจากรัสเซลเพนคนเป็นผู้จัดการทีมส่วนเรื่องการไปต่อกับลิเวอร์พูลนั้นคงเป็นเรื่องยากเพราะอายุของเขาก็ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วฉะนั้นการย้ายทีมแบบถาวรควรเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดต่อมาก็เป็นทางด้านของวีเตสลาฟยารอสกันบ้างเคยเป็นฮีโร่ให้กับทีมในไอร์แลนด์นะครับ ในช่วงถูกปล่อยให้เซนต์แพทริกแอตแลนติกยืมไปใช้งาน และเวลาต่อมานายด่านสาธารณรัฐเช็กย้ายไปนอร์ทเคาน์ตี้และปัจจุบันอยู่กับสต็อกฟอร์ดเคาน์ตี้นะครับด้วยวัย ยี่สิบเอ็ด ปีอาจยังพอมีเวลาให้เขาเก็บเกี่ยวประสบการณ์เช่นกับมาเซโล ปิตาลูก้าผู้รักษาประตูชาวบราซิเลียนที่อยู่กับแมคเคิลฟิลด์แต่ในรายการปิตาลูก้ามีแนวโน้มที่จะได้ขึ้นมาเป็นทางเลือกบนมานั่งสำรองทีมชุดใหญ่มากกว่าหากเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นเมื่อควีวินเคลเลเฮอร์หรืออาเดียนย้ายออกจากทีมไปนะครับก็จบไปแล้วนะกับ สิบสาม ตัวที่ทางลิเวอร์พูลปล่อยยืมตัวไปว่าใครยังได้อยู่ หรือใครยังได้ไปผมก็พูดจบไปแล้วนะส่วนใครนะที่อยากมาอยู่ในกลุ่มผมเนี่ยก็เป็นกลุ่มทีเด็ดฟุตบอลนะวิเคราะห์บอลนะครับผมก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยแอดไลน์ ดี เอ็ม วาย แปดแปด ในกลุ่มผมเนี่ยก็มีกิจกรรมทายผลบอลด้วยกิจกรรมทายผลบอลรับเงินรางวัลสูงสุดถึง สามพัน บาทกิจกรรมนี้ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ